สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Catshalbet วันนี้เราจะมาแนะนำทุกระบบของเกม Cookie Run Tower of Adventure กันนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กันหน่อยนิดนึงนะคะ หรือจะกดแชร์ด้วยก็ยิ่งดี ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาที่คอนเทนต์แรกกันเลยดีกว่า จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือคอนเทนต์การสุ่มนั่นเอง เกมนี้เป็นการสุ่มคุกกี้นะคะ เอามาเล่นต่อสู้โดยคุกกี้ก็จะมีหลากหลายมากมายให้เราเลือกสรรกันเลย โดยตู้สุ่มก็จะมี 2 รูปแบบนะคะ คือตู้ตัวละครและตู้ Artifact นะคะ โดยการันตีของเกมนี้อยู่ที่ 100 โลเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าตู้นี้เหลือ 40 เพราะว่าสุ่มไปแล้วบ้างนิดนึง ตู้นี้เหลือ 40 เช่นเดียวกัน ซึ่งเราสามารถเก็บข้ามตู้ได้นะคะ จะเห็นได้ว่า 2 ตู้นี้เหลือเวลาอีก 1 วัน 4 ชั่วโมงนะคะ ในอนาคตจะมีคุกกี้ที่อัปเดตมาชื่อคุกกี้ผิวเลมอนเนาะ ก็เราสามารถเก็บตรงนี้เอาไปสุ่มผิวเลมอนได้นะคะ เหลือ 40 โลได้การันตีชีเลย พอพูดถึงการสุ่มตัวละครแล้วนั้น เราก็จะมาพูดถึงการลงด่านกันต่อเลยดีกว่าว่า เราสุ่มตัวละครแล้วเราจะเอามาลงเล่นที่ไหน นั่นก็คือด่านต่างๆ ตรงนี้เลยนะคะ ก็ตอนนี้จะมีโหมดปกติแล้วก็โหมด hard นะคะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศในการลงด่านต่างๆนะ เขาก็จะมี achievement ว่าเราต้องทำยังไงให้ได้ 3 ดาวในแต่ละด่านเนาะ ซึ่งด่านนี้ก็จะ clear stage แล้วก็เคลียร์โดยไม่ตายสักครั้ง แล้วก็ห้ามได้รับความเสียหายจากใบมีดหมุนถึง 5 ครั้งนะคะ ถ้าเราทำได้เราก็จะได้ดาวมา 3 ดาวเลย รูปแบบของการลงด่านก็จะมีหลากหลายมากๆเลย ไม่เป็น pattern ซ้ำๆเดิมๆเลยนะคะในแต่ละด่าน อันนี้ก็จะคือตัวอย่างการสู้กับ monster นะคะ ก็ตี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 ไปคุกกี้ที่เราสุ่มมาได้นะคะ ก็เอามาต่อสู้ลงด่านแบบนี้เลย และนี่ก็คือใบมีดนะคะ ที่เขาบอกห้ามโดนเกิน 5 ครั้งเนาะ เราก็ต้องหลบให้ได้นี่แบบนี้ สามารถกลิ้งหลบได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการเก็บเยลลี่หมีด้วย พอเราทำ puzzle เสร็จปุ๊บ เราก็จะสามารถหาเยลลี่หมีได้เลย เมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันเป็นวิญญาณหมีลางๆนะคะ เพราะว่าดิฉันได้ลงผ่านด่านนี้แล้วเนาะ ก็ถ้าสมมติว่ายังไม่ผ่านเนี่ย มันจะเป็นหมีสีชมพูเลย ให้เราเดินไปเก็บ เราก็พยายามแบบเก็บหมีให้ครบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมีเนี่ยก็จะสำคัญในการเอาไว้ใช้แลกของในอนาคตด้วย เดี๋ยวเราจะบอกกันอีกทีนึงหลังจากจบด่านนี้เนาะ พอเราเดินมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเจอกับอีกหนึ่งสิ่งของที่แอบเอาไว้นะคะในนี้ นั่นก็คือหีบนั่นเอง นี่อันนี้มาเก็บเยลลี่หมีนะ บึ้ม ตรงนี้ก็จะมีหีบนะคะ วิธีการสังเกตนะคะว่าหีบอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็คือเราต้องสังเกตว่าจะมีนกอยู่แถวแถวหีบอยู่ตลอดนี่นะคะ ในด่านนี้จะเป็นนกสีแดงนะ ในแต่ละด่านเนี่ย ในแต่ละแบบ episode เนี่ย นกจะคนละสีกันนะ อย่าง episode นี้คือนกจะเป็นสีแดง ถ้าเป็น episode ที่ 1 นกจะเป็นสีฟ้านะคะ ก็ถ้ามีนกอยู่แถวๆนี้นั่นหมายความว่าเราสามารถเดินหาให้ทั่วเพื่อหากล่องทองให้เจอนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเส้นชัยนะคะ พอเรามาถึงเส้นชัยปุ๊บ เดินเข้าไปใกล้ๆเสา ก็จะถือว่าเป็นการเคลียร์ complete เรียบร้อยแล้ว พอเราลงด่านเสร็จปุ๊บนะคะ เราเก็บเยลลี่หมีมาปุ๊บ เราก็มาที่ศูนย์แลกเยลลี่หมีได้เลย กดมาที่รูปหมีนะคะ เขาก็จะมีของรางวัลให้เราแลกอยู่ ซึ่งดิฉันก็แลกไปแบบเยอะมากๆแล้วนะคะ จากการลงด่านแล้วก็ไปไล่เก็บหมีให้ครบเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาแลกเงินกันดีกว่า แลกให้ดู นี่ ใช้เยลลี่หมีแลก เพราะฉะนั้นการหาเยลลี่หมีในด่านเนี่ยคือสำคัญนะคะ เอามาแลกของที่จำเป็นได้เยอะมากๆเลย คอนเทนต์ต่อไปคือคอนเทนต์การอัพเลเวลคุกกี้ของเรานั่นเองนะคะ คุกกี้ของเรานั้นจะมีเลเวลตันอยู่ที่ 60 นะ ในปัจจุบันตอนนี้ ซึ่งวิธีการอัพเราต้องใช้ขวดอัพเลเวลให้น้องนะ เขาจะต้องการขวดอัพ EXP แบบนี้เลย ก็ถ้าเราอัพเต็ม max นี่จะมีขวดหลากหลายรูปแบบนะคะ ถามว่าขวดอัพ EXP เนี่ยหาได้จากที่ไหน เราอัพก่อนเลย ตอนนี้จะตันที่เลเวล30 ก่อนนะ ขวดเนี่ยสามารถหาได้ที่ dungeon แห่งการเติบโต โดยเรากดไปที่ Play นะคะ แล้วก็กดมาที่ dungeon แห่งการเติบโตตรงนี้เลย กดเข้ามานะคะ จะมี 3 dungeon ตรงนี้นะ มันจะอยู่ที่ dungeon แรกนะคะ เป็นรูปผึ้งแบบนี้นะ กดเข้ามา ก็จะมีถึง 8 ด่านเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าด่านที่ 1 จะเป็นขวดแบบนี้ ด่านที่ 3 จะเริ่มมีขวดสีเขียวขึ้นมาแล้วนะคะ ด่านที่ 5 จะเริ่มมีขวดสีฟ้าเกิดขึ้น ซึ่งบอกเลยนะว่าปัจจุบันตอนนี้ทั้ง 3 ขวด EXP นี้ไม่สามารถอัปเกรดขึ้นไปได้นะคะ ในปัจจุบันเนาะ ก็อย่างเช่นว่าเราอยากได้ขวด EXP สีฟ้า เราไม่สามารถเอาขวดสีเขียวมาแบบรวมกันเพื่อให้เป็นขวดสีฟ้าได้นะ แต่เรื่องการอัพเลเวลมันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีอีกหนึ่งอันที่เอาไว้เลื่อนขั้นจาก 30 ขึ้น 40 อย่างที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็คือเขาจะใช้ผลึกสีเขียวอันนี้เนาะ มันจะเป็นผลึกธาตุ ซึ่งตัวละครนี้เป็นธาตุลม นั่นหมายความว่าน้องก็ต้องการใช้ผลึกธาตุลม ซึ่งตอนนี้เรามีนะคะ ถามว่าหาได้จากไหน ก็จาก dungeon แห่งการเติบโตอีกเช่นเคย ซึ่งมันคือ dungeon ที่ 3 นะคะ dungeon ด้านล่างสุดที่เป็นรูประเบิดอันนี้เนาะ กดเข้ามาจะมีให้เลือกทุกธาตุเลยว่าเราอยากจะฟาร์มอันไหนเนาะ ก็คุกกี้รันเนี่ยมีธาตุตอนนี้อยู่ด้วยกันถึง 6 ธาตุเลยนะคะ พอเรามีผลึกครบปุ๊บเราก็กดอัพไปเลย แบบนี้นะคะ ก็จะสามารถอัพเลเวลต่อได้ขึ้นถึง 40 อย่าลืมนะคะว่าเกมนี้อัพได้ถึง 60 ซึ่งตอนเลเวล 50 ขึ้น 60 เนี่ยพูดเลยว่าใช้เยอะมากๆ นี่เห็นไหม ตอนนี้เขาต้องการผลึกถึง 300 ผลึกเลย ทรัพยากรก็แอบฟาร์มยากนะคะในช่วงต้นเนาะ ด้วยความที่เกมเพิ่งเปิดด้วยก็ชิลๆค่ะอย่าไปซีเรียสเนาะฟาร์มไป เกมก็ไม่ได้เชิงแข่งกับใครมากขนาดนั้นเนาะ ใน dungeon แห่งการเติบโตตอนนี้เราก็จะแนะนำไปที่ 2 dungeon นี้เนาะคือ dungeon ขวด EXP แล้วก็ dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มผลึกธาตุของแต่ละตัวละครเนาะ ส่วนอีก dungeon หนึ่งที่อยู่ด้านขวาเนาะก็จะเป็น dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มเงินนั่นเองนี่ จะมีแต่เงินจะมีแต่เหรียญเท่านั้นเลย ซึ่งพูดเลยว่าเกมนี้ก็ใช้เหรียญเยอะมากๆ เช่นเดียวกันแบบมากๆเลย ถ้าเราเคลียร์ไปที่ด่านที่ 8 ได้เนี่ย เราก็จะฟาร์มได้เยอะที่สุด แต่ตอนนี้เราก็ยังทำไม่ได้เลยนะคะ ก็ค่อยๆเล่นไปไม่ต้องซีเรียส แล้วใน dungeon พวกนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเคลียร์ถึงระดับ S บวกได้เนี่ย เราจะสามารถกดปุ่มข้ามได้ตรงนี้เลย จะเห็นได้ว่ามันมีปุ่มข้ามอยู่ ซึ่งตอนนี้มีคำว่ากำลังใช้งาน Pass หมายความว่าอะไร หมายความว่าดิฉันได้ซื้อ Pass ของเกมนี้นั่นเอง ถ้าเราซื้อ Pass ของเกมนี้นะคะ เราจะสามารถกดข้ามได้แบบอัตโนมัติแบบไม่เสียอะไรเลย แต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้เติม Pass ล่ะ เราจะสามารถกดข้ามได้ไหม คำตอบคือกดได้นะคะ เกมจะมีการแจกตั๋วข้ามอยู่ ซึ่งตอนนี้ดิฉันมีอยู่ 18 ตั๋วเนาะ ก็ถามว่าเขาแจกตลอดไหมก็ไม่ได้แจกตลอดนะ แนะนำสำหรับสายฟรีเนาะในช่วงแรกๆเนี่ยเราอย่าเพิ่งใช้ตั๋วนี้เนาะเราก็ฟาร์มมาจนถึงด่านที่ 7 ด่านที่ 8 ก่อนเราค่อยเริ่มใช้ตั๋วข้ามเนาะเพื่อความคุ้มค่าของทรัพยากรที่เรากดข้ามมาเนาะคอนเทนต์ต่อมานะคะคือคอนเทนต์โหมด raid นะ โหมด raid เนี่ยก็คือการต่อสู้กับบอสร่วมกับคนอื่นนะคะเป็นจำนวน 4 คนนะรวมเราด้วย ก็ตอนนี้บอสเป็นคิงคองเขาจะมีการเปลี่ยนบอสไปเรื่อยๆเนาะในปัจจุบันตอนนี้บอสคิงคองจะแพ้ธาตุมืดกับธาตุลมนะคะ เดี๋ยวพอเขาเปลี่ยนเป็นบอสตัวอื่นปุ๊บธาตุตรงนี้ก็จะถูก reset ก็จะเป็นธาตุอื่น อาจจะเป็นธาตุไฟอาจจะเป็นธาตุน้ำนั่นหมายความว่าเราเนี่ยยังไงก็ต้องปั้นตัวละครทุกธาตุเนาะเพื่อไปลง raid นั่นเอง แต่ถามว่าเราเอาตัวละครที่เราปั้นอยู่แล้วเนี่ยที่ไม่ได้แพ้ธาตุไปสู้อะทำได้ไหมทำได้นะคะ แต่ว่ามันแค่จะเคลียร์ช้าเนาะแล้วก็จะทำให้บางทีอาจจะไม่ผ่านด้วย ยิ่งถ้าเป็นบอสที่ระดับยากขึ้นมากๆเนี่ยซึ่งตอนนี้มีถึงระดับ 4 นะคะ ในอนาคตนะคะจะมีบอสยากถึงระดับ 5 เลยเนาะก็จะมีคะแนนที่เขาต้องการอยู่คือ 28,000 คะแนนต่อสู้ตรงนี้คือทำจากการที่เราฟาร์มของสวมใส่มาใส่ให้ตัวละคร เราอัพเลเวลให้ตัวละคร ถ้ามันถึงเกณฑ์ปุ๊บ เราก็จะเอาตัวละครนั้นมาลงต่อสู้ได้ โดยของรางวัลของโหมดนี้คืออะไร ก็คือของที่ดีมากๆนั่นคือของสวมใส่นั่นเอง จะเห็นได้ว่ามีกล่องตรงนี้อยู่นะคะนี่ที่ดิฉันเพิ่งเปิดเลย อันนี้จะเป็นโบนัสของการที่เราลง raid เยอะๆนะคะ เขาจะมาสะสมอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เอาไว้แลกเปิดกล่องได้เพื่อสุ่มของอีกทีหนึ่ง อันนี้เรามาเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่า การลง raid นั้นเป็นอย่างไรเนาะ ตอนนี้เราลงระดับยากสุดนะคะ เราเป็นตัว heal นะ เพื่อน3คนเป็นตัว damage จะเห็นว่ามีตัวละครที่เป็นธาตุน้ำซึ่งไม่ได้ชนะทางบอสนะ แต่ก็เอามาลงได้ค่ะ ตัวบอสเนี่ยจะมี mechanic คนละแบบกันนะ อย่างตัวบอสลิงตัวเนี้ย ก็จะมีกล้วยนะ ซึ่งเราต้องตีกล้วยนะ ไม่งั้นถ้าลิงมากินกล้วยปุ๊บ มันก็จะ boost พลัง ซึ่งทีมนี้ไม่ค่อยตีกันเลยเนาะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า อ่ะเริ่มละ เริ่มตีกล้วยละ จะเห็น gauge ตรงนี้ไหมมี4ช่องนะคะ ถ้าลิงกินกล้วยครบเนี่ย นางจะพลังแบบโหดมากเลย เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีด้วย ระบบการเล่นไม่ได้ยากเลยนะ เห็นว่าบอสดูตัวใหญ่ดูน่ากลัวแต่คือไม่ยากเลยนะ ถ้าเราจับจุดได้ว่าต้องหลบยังไง ต้องกด skill อะไรตอนไหน ต้องกำจัดสิ่งปลูกสร้างอะไรอย่างแบบ อันเนี้ยเราต้องตีกล้วย ถ้าเราทำได้ปุ๊บ เกมก็จะง่ายละ เล่นสบายๆอ่ะอย่างตอนนี้ยังไง จะเป็นตัวอย่างให้ดูไหมว่าถ้าลิงกินกล้วยครบจะเป็นยังไง โอเค กล้วยหมด map ยังอยู่ยังอยู่ เหลืออีกแค่หลอดเดียวนะคะ จะโชว์พลังละเพื่อนต้องช่วยกันตีนิดนึงนะ แต่ถามว่านี่เห็นปะมันยากขนาดนั้นไหม ไม่นะ เลือดจะหมดแล้วนะคะบอส ตอนนี้นะคะเราก็กำจัดบอสได้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราได้ของอะไร ถ้าเป็นกล่องแบบนี้คือได้ของไม่ดีแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้มีโอกาสได้ดี ถ้าเป็นกล่องม่วงแบบเนี้ย นี่ไง เขาได้ของทองเลย ก็คือเป็นของประจำตัวของคุกกี้ตัวนั้นๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการลง raid ให้ดูกัน ที่เราได้มามันเป็นของที่น่ารักตลกตลกมาก จบไปอีกหนึ่งระบบนะคะ นั่นก็คือระบบ raid เนาะ ซึ่ง raid เนี่ยจะให้ของสวมใส่เรามาใช่ไหม ซึ่งนี่เลยค่ะ ของสวมใส่ที่เราจะสามารถฟาร์มได้จากการลง raid เนาะ จะมีระดับความหายากของมันด้วยนะอย่างของสีทองเมื่อกี้ที่เราลง raid แล้วคนได้ไปเนี่ย มันคืออาวุธประจำตัวของตัวละครนั้นๆนะคะ เราตอนนี้มี 3 ชิ้นเนาะ อันนี้จะเป็นกีตาร์ที่เป็นของประจำตัวให้กับ Rockstar นั่นเอง ถามว่าตัวละครอื่นใส่ได้ไหม คำตอบคือมันใส่ได้นะ แต่ว่า มันจะมี option ที่เป็น skill เฉพาะตรงนี้นะคะที่ตัวละครอื่นมาใส่ของนางปุ๊บจะไม่ได้ใช้นะ อย่างของล็อกสตาร์เนี่ยจะเป็นการขยาย buff ที่ได้เพิ่มมา 16%แต่ถ้าตัวน้องแบกีตัวนี้ใส่เนี่ย นางจะไม่ได้ขยาย buff เพิ่มเนาะ หรืออย่างอันนี้ถ้าเราใส่เนี่ยเราจะได้พลังโจมตี 45.5% แต่เราจะไม่ได้ op เฉพาะตรงนี้ที่เป็นเพิ่มความเสียหายสุดท้าย 20% อะไรตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นของสีทองเนี่ยเหมาะแก่การให้ตัวละครหลักใส่มากกว่านั่นเอง ต่อมานะคะก็จะเป็นของสีแดง ของสีแดงแบบนี้เลย ของสีแดงเนี่ยสามารถให้ทุกตัวละครใส่ได้ โดยที่ของสีแดงเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เซตด้วย อย่างเซตนี้นะคะเป็นเซตเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆ ต่อเนื่อง 6 วินาที เท่าการฟื้นฟูส่วนเกิน 10% เพิ่มสูงสุด 300 แล้วก็มีเพิ่มฟื้นฟู 20 นั่นหมายความว่าเซตชุดสีแดงอันนี้เหมาะกับตัวฮิวนั่นเอง ซึ่งก็คือตัวที่เราเล่นอยู่นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้มีกางเกงกับตัวเสื้อ ถ้าสมมติว่าเราหาหัวมาได้ปุ๊บเนี่ย เซตตรงเนี้ยจะบังเกิดขึ้น แต่ว่า stat พื้นฐานของไอเทมแดงเนี่ยคือได้เยอะมากๆ ได้ HP มาเยอะมาก ได้พลังป้องกันเยอะสุดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ไม่ครบก็ถือว่าโหดมากๆแล้ว แต่ถ้าใส่ครบเนี่ยจะดีมากๆสุดๆไปเลย แล้วก็ไอเทมอีกระดับหนึ่งที่อยากแนะนำให้หามาใส่กันก็คือระดับ Epic เนาะ เพราะว่าเป็นไอเทมที่หาง่าย คือมันแล้วแต่ว่าไอเทมนั้นจะให้อะไรนะคะอะอย่างชิ้นนี้ให้ HP กับพลังโจมตี อย่างชิ้นนี้ให้พลังโจมตีกับความเสียหายธาตุทั้งหมด ก็คือเราต้องไปดูก่อนว่าตัวละครของเราเนี่ยใช้ stat อันไหนดีที่สุด อย่างตัวคาโมไมล์ตัวเนี้ยก็จะเหมาะกับการใช้ HP เพราะว่าตัวละครคาโมไมล์จะ heal ตามพลัง HP เนาะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ การฟื้นฟูของกาน้ำชาคาโมไมล์ 0.8% ของ HP สูงสุด นั่นหมายความว่าตัวละครนี้ต้องใช้ HP แบบเยอะๆเลย ส่วนตัวละครที่เป็นตัว damage หลักเนี่ย อย่างซอสพริก หรือว่าครีมโซดาอย่างนี้นะคะ จะเป็นตัวละครที่เหมาะแก่การหาค่า critical พลังโจมตี ความเสียหาย critical แล้วก็ damage ธาตุนะคะ ซึ่งอันนี้เป็น damage ธาตุทั้งหมดก็สามารถเอามาใช้กับซอสพริกได้ หรือจะเป็นความเสียหายธาตุไฟโดยเฉพาะก็จะเหมาะกับตัวธาตุไฟอย่างซอสพริกแบบสุดๆไปเลย อย่างเซตอันนี้นะคะ เสื้อสีแดงอันนี้ก็จะเป็นเสื้อธาตุไฟนะคะ อย่างที่บอกถ้าเราหาครบเซตเนี่ย จะเพิ่มความเสียหายธาตุไฟอีก 20%เลยคือโหดมาก เดี๋ยวขอพูดด้านซ้ายนิดนึงนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้ที่เป็น Artifact เนาะ Artifact เนี่ยมันเหมือนกับการ์ดประจำตัวของตัวละคร ซึ่งตัวละครเกมนี้สามารถใส่การ์ดอะไรก็ได้เลยนะ ใส่ของใครก็ได้ แต่ว่ามันจะมีประจำตัวของนาง อย่างซอสพริกก็จะเป็นการ์ดอันนี้เนาะ ก็จะเหมาะมากที่สุด เพราะว่าตัวละครซอสพริกเนี่ยจะเล่นกับค่า HP นิดนึง ยิ่งถ้าซอสพริกแบบเลือดเหลือน้อยเนี่ย นางจะทำ damage ได้แรงขึ้น อย่างการ์ดนี้ก็จะเหมาะกับซอสพริกมากเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 75%เนี่ย ความเสียหาย critical เนี่ยจะแรงขึ้นถึง 60%เลย สรุปสั้นๆ คือตัว damage เหมาะแก่การหาพลังโจมตี อัตรา cri ความแรง cri damage ธาตุ ส่วนตัว heal เหมาะแก่การหา HP ตัวโล่ก็ด้วยนะคะ ตอนนี้ตัวโล่ก็ใช้ HP ตัวนี้เลยนะคะพริกป่นเป็นตัวสร้างโล่เนาะ ต่อมานะคะอีกหนึ่งระบบคือ วงกตแก้ว ซึ่งตอนนี้วงกตแก้วนั้นจะมีด้วยกันอยู่ 10 ด่านนั่นเอง จะเห็นได้ว่าด้านขวาล่างเนี่ยจะมีวงกตไร้จุดสิ้นสุด ซึ่งถ้าเรากดมาเนี่ยเขาบอกว่าจะอัปเดตในอีก 3 วัน 4 ชั่วโมง ระบบเนี้ยถ้าใครเล่นเกนชินมาก่อนเนี่ยจะพอ get ว่ามันคือ Abyss เลยนะคะ ก็คือด่านแรกจะให้ฟอร์มทีมที่เป็นแพ้ธาตุตามนี้เนาะ แล้วก็ไปลงให้ชนะ ถ้าครบ 3 ดาวก็จะผ่านคะแนนเต็มเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องดาวสะสมตรงนี้เนาะ30/30 ส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยยากนะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่นอยู่ตลอดเนี่ย ก็จะพอมีคุกกี้เอามาลงให้ผ่านพวกนี้ได้เนาะ โดยที่ 3 ห้องแรกนะคะ จะใช้แค่ 1 ทีมเนาะ นี่จะมีรอบอยู่ รอบ 1 อ่ะ พอมาที่ห้องที่ 4 ปุ๊บ จะเริ่มมี 2 รอบละ นั่นหมายความว่าเราต้องฟอร์มทีม 2 ทีมนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็จะมีบอกอยู่ว่า อันนี้แพ้ธาตุแสงกับธาตุดินนะ วิธีการที่จะ boost คะแนนให้มากๆเนี่ย เราต้องเอาตัวที่มันชนะธาตุเนี่ยใส่เข้าไปเยอะๆเนาะ ก็ใส่ตัวธาตุดินกับธาตุแสงไปแบบนี้ นี่เราจะได้คะแนนโบนัสธาตุ 6%ตรงนี้มาเนาะ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าต้องการธาตุไฟแล้วก็ใส่ไฟ แล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไป ความจริงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้ 3 ตัวละครที่เราเอาไปลงเนี่ยมันปั้นเป๊ะก็ได้เนาะ เราแค่เลือกตัวละคร damage หลักเนี่ยไป 1 ตัวที่เราปั้นเอาไว้แล้ว แล้วก็อีก 2 ตัวตรงเนี้ยก็คือใส่ให้มันเป็นธาตุให้ตรง เพื่อที่จะได้โบนัสคะแนนตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็น 12%ละ พอเล่นมาเรื่อยๆจนถึงห้องที่ 8 นะคะ เขาจะเริ่มใช้ถึง 3 รอบเลย นั่นหมายความว่าเราต้องใช้ถึง 3 ทีมเลยด้วยกัน ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเราลองมาเล่นจริงๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าดิฉันทำเคลียร์ครบ 3 ดาวหมดแล้วเนาะ ตอนนี้เกมเปิดเกือบจะถึง 1 เดือนแล้วนะคะ แต่ว่าดิฉันเคลียร์ 10 ห้องตรงนี้ 3 ดาวหมดแล้ว นั่นหมายความว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลย อย่างเช่นห้องเนี้ยใช้ธาตุลมกับธาตุมืดเนาะ ถ้าสมมติอะอย่าง ID ฉันเนี่ยไม่มี damage ธาตุลมจริงๆที่เอามาเล่นได้เลย แล้วก็ธาตุมืดก็ไม่มีด้วย เราก็อาจจะต้องจำเป็นต้องใส่ตัวละครอื่นเข้าไป อย่างเช่นตัวละคร damage ธาตุน้ำที่เราปั้นเอามาแล้วเนาะ แล้วก็อีก 2 ช่องตรงเนี้ยเราก็เลือกที่จะใส่ตัวละครที่เราแบบพอจะมีอยู่บ้าง เพื่อเพิ่มโบนัสธาตุเข้าไป ถ้าเราใส่ไม่ครบเนี่ยจะได้ 4% เนาะแต่ว่าถ้าเราใส่ครบเนี่ยมันจะได้เป็น 6% มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะขนาดนั้นเนาะ 4% กับ 6% เราก็มาดูห้องที่ 2 ว่า damage หลักเรามีไหมเรามีเราก็ใส่เข้าไปชนะ1ธาตุแล้วก็ใส่อีก2ตัวที่มันชนะธาตุเข้าไป2ตัวละครหลังนี้เราก็ไม่ต้องไปหยิบมาเล่นเลยก็ได้นะเราแค่ใส่เพื่อเพิ่มโบนัสเฉยๆห้องข้างล่างก็มีธาตุไฟ ดิฉันก็ปั้นตัวซอสพริกมาแล้วเนาะก็ใส่ไฟเข้าไปนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโบนัสธาตุที่ได้มา 16% โดยรวมห้องนี้นะคะตัว damage หลักของเราไม่ชนะธาตุนะคะมาดูกันว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่าจะเห็นได้ว่าก็แอบลำบากอยู่เหมือนกันเนาะนี่แต่ว่า ห้องเนี้ยเราลำบากก็จริงแต่ถ้าสมมติว่าเราปั้นตัวละครห้องอื่นไว้แบบชนะธาตุพอดีอ่ะ มันก็จะ ล่นระยะเวลาของห้องอื่น ให้มันแบบเร็วขึ้นส่วนห้องเนี้ยคือเราก็แบบเล่นช้าๆไปก็ได้เนาะตอนนี้คือ ยากลำบากมากๆเลยห้องแรก เพราะว่าตัว damage ของเราไม่ชนะธาตุนะคะ ตีไปเรื่อยๆค่ะตีไปเรื่อยๆเรียกตัวที่เราแบบปั้นขึ้นมานิดนึงคาโมไมล์มาเสก heal ฟัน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 น่าจะผ่านแล้วนะคะห้องแรก monster หมดละ ปาดปาดเอาปาดไม่โดนด้วยเอาตีตีตีเอาตกน้ำเอาตีตีเอา นี่นะคะรอบแรก เหลือ4นาทีนะคะต่อไป เป็นห้องที่2ห้องพ่อมดอันนี้เราชนะธาตุอยู่ นะคะ มาลองดูว่าจะเป็นอย่างไร กด skill ไปเลย พ่อมดเกมนี้นะคะตัวโหดพูดเลย เป็นตัวทำ damage หมู่เคลียร์มอนหมู่ได้โหดมากตอนนี้ที่ฉันไม่ได้เอาตัวละครที่ติดมา2ช่องออกมาเล่นเลยนะอุ๊ยเราต้องหลบ skill นิดนึงเพราะว่าเราไม่มีตัว heal เลยเราต้องหลบ skill หน่อยนึงไม่จำเป็นต้องปั้นตัวละครมาเยอะเลยเนาะนี่ปั้นแค่ damage หลักเอามาผ่านห้อง ช็อตช็อตช็อตนี่ผ่านแล้วนะคะเหลือ3นาที ไปห้องสุดท้าย ห้องนี้เราชนะธาตุเนาะก็คือ concept หลักของโหมดนี้ง่ายๆคือปั้นตัวละครหลักที่เป็น damage ชนะธาตุ1ตัว แล้วก็ อีก2ตัวใส่ตัวละครอะไรก็ได้ที่ชนะธาตุเพื่อเอาโบนัสคะแนน นะคะ ตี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  มีเวลาเหลือเฟือค่ะ ตีไปเลยตีไปเลย นี่ซอสพริกก็กด ulti เพื่อลดเลือดตัวเองนะคะออกแนวเสี่ยงนะแต่นางถ้าสมมติว่ากด skill ครบปุ๊บเนี่ย นางจะมีแอบฮิวเลือดตัวเองนิดนึง นะคะ ตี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  ครบหรือยังเนี่ยครบหรือยัง ตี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 นี่ จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ complete มาดูกันว่าจะได้กี่ดาว มีคะแนนนะคะนี่สรุป เอาโบนัสธาตุมาบวก นี่ก็ได้ 3 ดาวเนาะใครที่เล่นเกนชินเนี่ยก็จะรู้สึกคุ้นเคยกับระบบนี้เนาะเพราะว่ามันจะเหมือน Abyss เลย ก็ตรงวงกตไร้จุดสิ้นสุดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะอัปเดตมา มันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ห้องนะคะ ซึ่ง 3 ห้องตรงนั้นเนี่ยมันจะรีทุกกี่วันเนี่ยเดี๋ยวเรายังไม่ทราบนะคะ แต่ว่ามันจะคล้ายๆเกนชินที่มันจะมีการรีมาเรื่อยๆรีมาเรื่อยๆ ห้อง 3 ห้องนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นแพ้ธาตุไฟ อาจจะเปลี่ยนเป็นแพ้ธาตุน้ำอะไรก็ว่าไปเนาะอีกหนึ่งระบบในตอนนี้นะคะคือ ระบบรอยแยกแห่งหอคอย รอยแยกแห่งหอคอยเนี่ยจะมีระดับความยากอยู่ด้วยกันถึง 4 ระดับนะคะ โดยระดับที่ 1 เนี่ยต้องการพลังต่อสู้ 26,000 แล้วก็มาถึงระดับที่ 4 เนี่ยต้องการพลังต่อสู้ 105,000 นะคะ ระบบนี้เนี่ยจะเป็นการเอาไว้ฟาร์มหาสิ่งที่เรียกว่าชิ้นส่วนอุปกรณ์พิเศษ มันคือชิ้นส่วนที่ใช้ผลิตอุปกรณ์พิเศษที่ศูนย์ผลิต ก็คือเกมนี้จะมีศูนย์ผลิตอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่กดเข้ามาที่รูปกระเป๋าก่อนถ้าสมมติเราอยู่ที่หน้า home อย่างนี้นะคะ กดที่รูปกระเป๋าแล้วก็จะเป็นศูนย์ผลิตตรงนี้เลย เรามาเลื่อนดูนะคะว่ามันคือไอเทมอันไหนกันนะที่ใช้ไออันนั้นนี่มันคือชิ้นนี้เลย ชิ้นส่วนพิเศษ 200 ชิ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเก็บได้แค่ 38 ชิ้น คือหายากมากๆ แต่ถามว่าอุปกรณ์ 3 ชิ้นเนี้ยมันสามารถหาเจอใน raid ได้ไหม สามารถหาเจอได้นะคะ เราสามารถเล่นโหมดนี้แล้วก็สุ่มเจอได้เลย หรือถ้าเราเกลือจะจัดเนี่ย เราก็มาผลิตที่นี่นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเวลานะคะนี่เหลือ 8 วัน 4 ชั่วโมง refresh ตรงนี้หมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าอีก 8 วันเนี่ยเซตเนี้ยจะหายไปแล้ว แล้วเขาจะเอาเซตอื่นมาแทนเนาะ ตอนนี้เซตที่เขาเอามาให้นะคะคือเซตของสาย heal เนาะ นี่จะเป็นเพิ่มโล่ เพิ่มฟื้นฟู เพิ่ม HP เนาะ ก็ถ้าใครแบบอวยเวอร์เวอร์เนี่ย ก็พยายามหาเอาเนาะ แต่ว่าชิ้นส่วนนี้หายากมาก เก็บไว้ก่อน เรากลับไปที่โหมดรอยแยกต่อ รอยแยกตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราลงที่ความยาก 4 เนาะ ก็จะมีของรางวัลที่เป็นอุปกรณ์ อันนี้เราแนะนำไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็นใบสุ่มเนาะ นี่ใบสุ่มออฟ เดี๋ยวเราต้องไปแจงกันที่ตัวละคร แล้วกดมาที่ซอสพริกเลยละกัน กดไปที่ item และกดไปที่อัปเกรดนะคะ นี่เลย คือการอัปเกรดศักยภาพนั่นเอง ศักยภาพพอกดเข้ามาที่ปุ่มบวกตรงนี้ปุ๊บ เราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีใบธาตุอยู่ ซึ่งฟาร์มจากรอยแยกเมื่อกี้นั่นเองนะคะ ก็ถ้าอย่างตัวละครอ่ะซอสพริกเนี่ยเราก็ควรที่จะใช้ใบธาตุไฟนั่นเองนะคะ คือใบนี้เนาะอันนี้คือถ้าสมมติเราใช้ใบธาตุเนี่ย เวลาเราอัปเกรดปุ๊บเนี่ย มันจะมีเซตตรงนี้เกิดขึ้นนี่เม็ดนี้เลย คือเซตศักยภาพธาตุไฟ ถ้าสมมติว่าเราทำ4ชิ้นได้เนี่ย จะเพิ่มความเสียหายธาตุไฟ 30%เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ 20 ก็คือจะทำให้ตัวละครเราอะแรงขึ้นมากๆเลย อย่างตอนนี้อะเดี๋ยวเราสุ่มให้ดูก่อน1รอบพอ นะคะเปลืองตังค์ อันเนี้ยถ้าสมมติสุ่มเป็นโจมตีธาตุดินน่ะคือพักเลยคือคง skill เดิมเอาไว้เลยนะคะ เอาเป็นอัตรา critical ดีกว่า ซึ่งในตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้ทำให้มันติดธาตุไฟทุกอันแล้วเนาะตัวละครจะมีไอเทมสวมใส่ 4 ชิ้นนะคะ ก็คือทำให้มันติดศักยภาพธาตุไฟทั้ง 4 อันก็จะได้ออฟตรงนี้มานี่เซตศักยภาพธาตุไฟมาเนาะตัวละครเราก็จะคะแนนต่อสู้แบบพุ่งมากๆเลยพุ่งเป็นหมื่นเลยมั้ง อันนี้คาโมไมล์นะคะ ตัวละคร healer ดิฉันก็ทำเซตธาตุลมให้นางเหมือนกันเนาะเพราะว่าจะได้ buff คะแนนขึ้นมาสูงๆเลย แล้วก็ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันโจมตีธาตุได้แรงขึ้นเนาะแล้วในอนาคตที่ไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลนะคะ ก็คือจะมีโหมด Raid Champion ด้วย ซึ่งกดมาเนี่ยเขายังไม่บอกนะว่าอัปเดตวันไหน ก็รอติดตามชมกันต่อไปเนาะในกระเป๋าเนี่ยเราสามารถย่อยไอเทมได้นะคะนี่ ตอนนี้ดิฉันก็ย่อยครบไปแล้วเนาะก็ทำไมเราถึงต้องย่อย การย่อยไอเทมเนี่ย พอเราย่อยปุ๊บ เราก็จะได้เศษพวกนี้มานี่ มันเป็นเศษอุปกรณ์ ซึ่งเอาไว้ใช้ craft ไอเทมนั่นเอง อย่างเช่นเราอยากทำไอเทมสีม่วง ซึ่งดิฉันไม่แนะนำให้ทำไอเทมสีม่วงเนาะ ทำสีแดงขึ้นไปจะดีกว่าเนาะ ก็มันก็จะมีเศษพวกนี้ที่เกิดจากการย่อยไอเทม พอเราย่อยเสร็จปุ๊บเราก็เอาเศษพวกเนี้ยมาทำไอเทมที่เราต้องการได้ แต่ความจริงแนะนำให้เอามาทำไอเทมสีแดงเท่านั้นเนาะ ตอนนี้เศษอะพร้อมแล้ว แต่ว่าใบพิมพ์เขียวเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะ8/10 ซึ่งใบพิมพ์เขียวเนี่ยหาได้จากไหน สามารถหาได้จากการย่อยอุปกรณ์ แต่ว่าย่อยอุปกรณ์อะไรล่ะ ย่อยอุปกรณ์สีม่วงขึ้นไปนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหายากมากๆ ย่อยทีนึงไม่ได้ว่าจะได้ตลอดนะคะ ใบพิมพ์เขียวเนี่ย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถหาใบพิมพ์เขียวได้เนี่ย ก็คือหาจากการลง raid อีกแล้วนะคะ คือโหมด raid ของเกม Cookie Run Tower เนี่ยสำคัญมากๆ มีอีกหนึ่งระบบนะคะ คือระบบกิลเนาะ ตอนนี้เป็นกิลแบบว่าน่ารักน่ารักนะ ยังไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ถ้าเราเข้ามาในกิลปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถขอทรัพย์สินได้ การขอทรัพย์สินคืออะไร การขอทรัพย์สินคือการขอหัวใจนั่นเอง การขอหัวใจเราเอาหัวใจไปทำอะไรได้ ก็ทำได้หมดเลยนะคะ ก็ลงด่าน หรือว่าจะเอาไว้ใช้ฟาร์มทรัพยากรต่างๆ อย่างเช่นฟาร์มเงินอ่ะเดี๋ยวฉันฟาร์มเงินก่อนเลยนี่ เรามีตั๋วข้ามเนาะ นี่ข้ามไปเลย ได้เงินมา 280,000โอเคฟาร์มเงิน แล้วก็จะมีระบบกิจกรรมด้วยนี่ กิจกรรมก็แล้วแต่เขานะคะว่าเขาจะอัปเดตอะไรมาเนาะ ตอนนี้กิจกรรมเยลลี่หัวใจเหลือ 7 วัน อ่ะเราก็เล่นเล่นไป มีกิจกรรมอะไรเราก็เคลียร์ไปเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งระบบนะคะ คือระบบ Pass นั่นเอง Tower Pass ระบบนี้ก็คือระบบเติมเงินนะคะ แต่ถามว่าถ้าไม่เติมเงินเราได้ไหม เราได้ของข้างบนค่ะนี่ ของด้านบน แต่ว่าถ้าเราเติมปุ๊บเราจะได้ของด้านล่าง แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราเติม Pass เนี่ย เราจะกดข้ามในส่วนการฟาร์มทรัพยากรได้เลย อย่างตอนนี้นะคะดิฉันกดข้ามสนั่น กดข้ามรัวๆเลย อีกหนึ่งระบบคือระบบร้านค้านั่นเอง ระบบร้านค้าก็ระบบเสียเงินอีกเช่นเคย ถ้าเกิดเราเป็นสายฟรีเราทำอะไรได้บ้างกับร้านค้า จะมีของขวัญฟรีประจำวันให้เราอยู่นะคะตรงนี้ ซึ่งกดได้แค่วันละ1รอบเนาะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะสำหรับสายฟรีสำหรับสายเติมก็เติมตรงนี้ได้เลย เลือกแพ็คที่ต้องการได้เลย แล้วก็ต้องขอจบการแนะนำระบบทุกอย่างของเกม Cookie Run Tower of Adventure ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ไปละค่ะ บาย